อันนั้นอยู่นั่นล่ะก็เที่ยวเก็บเที่ยวอันนั้นอยู่ ถ่ายตั๊กแตนก่อนจ้า มาดูตั๊กแตนกันนะจ้า มาถ่ายตั๊กแตนยาย <laughs> ยายถ่ายขายตั๊กแตนโอ้เพิ่นได้ขายแล้วเนาะยายเนาะ คอกหลายๆเพิ่นขายหมดแล้วติ
ยังโตรุ่นเดียวกันนี่ยัง
อ๋อ ไข่มันเด้ไข่ก็ได้ขาย
ไข่ก็เก็บมื้อละหน่อย
เออ ของก็กลัวกินไปนำติ เออก็มีรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ ใช่เลยมันใหญ่ทันกันอยู่ของข่อยมันละใหญ่บ่ทันกันแหม
คือกันของคือกัน
บ่ บ่
มันบ่แม่นมันบ่
เออ มันก็
เดียวกับสมมือเดียวเลย
มันก็ค่อยออกไปเรื่อยๆเนาะก็บ่ทันกัน
มือเดียวกับสม
อู้คอกบักใหญ่เพิ่นเด้อขายเพิ่นตั้งหลายคอก ช่องสมศักดิ์เดินผ่านแนวจ้ามื้อนี้มาชมตั๊กแตนจ้ะอยู่บ้านโชคอำนวยเด้อจ้า ดูมาชมนำกันได้เด้อ สนใจก็โทรมาเด้อ <laughs> มีเบอร์โทรบ่แม่โทรมาเด้อ จ้า มาเข้าไปดอกท้ายแต่อยุดนี่ละมอๆนี่ละเพิ่นเบิ่งนี่ละ เห็นนี่ละตัวใหญ่อยู่นี่เพิ่นอยู่โชคอำนวยเด้อจ้า มาดูมาชมได้เด้อจ้าเด้อทักมาดู หลายหลาย เออได้400เอาเฮ็ด YouTube ไปนำเฮ็ดสวนไปนำนี่แหละ
มีรายได้หลายอะไรแล้ว
จ้ะยัง โอ้ตั๊กแตนเพิ่นตัวใหญ่เด้อจ้า ตัวใหญ่แล้วออกไข่แล้ว จ้ะ หลายคอกอยู่หลายกรงอยู่เพิ่นยังข้านเข้าไปทางในอู้น เพิ่นได้ขายแล้ว ขีดละ40 บาท ขีดละ50เนาะโตมันเนาะ นี่ขายไปสองกรงสามสองกรงแล้ว อืม จ้ะ นี่ป้ายสวนในสวนเฮ็ดหยังแน่ใหญ่
มีผักหวานมี กล้วยมี
โอ้มีเขาว่าเห็นสวนโดนอยู่ตะกี้ว่าเลี้ยงตั๊กแตนเนาะ เพิ่น มีสวนกล้วยสวนนั่นมันหน้องป่าเท่านี้บ่
มี
มีหยังอีกเพิ่น
มีผักหวานมีหนองปลา
มีผักหวานหลายอย่างอยู่ แบบว่าสวนผสมผสานเนาะ เออ ผ่านไปผ่านมาเห็นอยู่อันนี้เพิ่นมีสวนสวนหยังเนาะทางในเนาะบ่ได้อันนี้เขาสวนพ่อใหญ่เรามาแวะอยู่จักเที่ยแล้วก็บ่พาแวะจักเที่ยคือแวะเข้าไปเบิ่งแหน่เพิ่นปลูกอีหยังทางในเพิ่นเนาะ
เข้ามาแล้วแม่
ทางในมีแนวให้ส้มหลายอยู่
มาเข้ามา
เข้าไปส้มทางในดูสิคันบางรายถ่ายไปนำยายบ่นี่ถ่ายยายอยู่นี่ กินข้าวเผ็ดแล้วเหรอหลานอยากกินข้าวฮะ เผ็ดไหมไปกับยายไหม เล่นรออยู่นี่ นั่นรออยู่นี่เด้อมาขายบักสีดานำมาเพิ่นบอก
สีดาหยัง
สีดากิมจูดจ้ะนั่งอยู่เอาบ่เออสีดาแม่ยายดูสิ
ถุงเท่าไหร่ลูก
ถุงละ20กับ30 30เหลือถุงหนึ่ง ซาวก็มีขายบักสีดานำ <laughs> ขายบักสีดาพร้อมกันล่ะเริ่มหาหมอพร้อมมื้อนี้ก็เลย
ไล่เม็ดบ่
มีอยู่บ่หลายจ้ะกิมจูจ้ะก็เลยมาแวะถ่ายอินคลิปนำเพิ่นอีกเอาบ่ยาย
บ่เอา
เออ มันสิมี
เขาบ่มีเด็กน้อย
ถุงละซาว
มันหัว
มาว่านะเล่นบ่มาบ่ นั่งเล่นรอยายอยู่นั่นก็ได้ ไม่มาก็ได้รออยู่นั่นแหละเออยายมา ชมสวนยายก่อน อันนี้หม้องคนนั่งเล่นบ่คือมันหม้องตั๊กแตน
เออหมู่คนนั่ง
หม้องเสริมเล่นพู้นตั๊กแตนโอ้เฮ็ดสำรองไว้หลายอยู่บ่ทันได้ใส่ พู้นทางในพู้นเด้อ
มันไม่รู้
พู้นหลายกรงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยพู้น เข้าไปทางในพู้น
แล้วจากมาโทรนี่นะ
ตุ่มตั๊กแตนอันนี้มันอิหยังคะนี่ศาลาอันใดนี่
เงินอยู่นี่แหละ
บ่ มาเฮ็ดหม้องพักผ่อน จ้าเป็นหยังหั่นผือสาดบ่ ทางในหั่น
อันนี้อินทผลัมแบบกินสด
อืม
สามต้น
โอ้เพราะอันนี้ขายพร้อมต้นอินทผลัมมีคนมาเอาอยู่ติ
ก็เขาก็เอาอยู่สามต้น500แบบกินสด
ไปกินสดได้ โอ้เพิ่นมีต้นอันนี้ขายพร้อมอินทผลัมพร้อม บ่ได้เอาไปออกไปทางหน้าสวนไง
มันบ่สะดวกเพราะ มันบ่มีบ่อนวาง
เพิ่นมีบ่อนว่างเนาะผู้รู้จักเขาเจ้าก็ไปซื้อเห็นเขาเจ้าเอิ้น ทางบ้านเรามีผู้ปลูกไปเนาะ โอ้บักอันนี้พร้อมบ่ผักหวานพร้อมบ่เพาะผักหวานนำบ่ อ๋อนี่เด้ผักหวานเอาเม็ดมันบ่แม่
เม็ดมัน
ผักหวานเด้อจ้ะผักหวาน ปลูกนำคือเฮ็ดขายนำ
เพิ่นเว้าเพิ่นเฮ็ดฝากอาจารย์เจริญที่คำสว่างนะที่เพิ่นมาเฮ็ดเวท
อืม
มันส่งกาดดาบไป
โอ้ทางนี้ก็มีซอยเข้ามานี่
สิลงเกี่ยวเขา
เอาน้ำขึ้นมาจากไสนี่
จากห้วย
จากห้วยเลยตินี่บ่
จากห้วยเลยที่คลอง
โอ้ดีเนาะบ่ได้เจาะยากเนาะ
นาเฮา
โอ้
ที่นา
ที่นาน่ะติ น้ำบ่บกติ
บกคือกัน นี่ได้ผักหวาน
โอ้มันปลูกเป็นต้นใหญ่แล้ว ก็เอาต้นนี้ติอันเบี้ยนี่ติปลูก
บ่อันนี้เราก็เก็บขายหอมยามมันปลูก
เก็บขายหอนยามมันออกแล้วฮะจักหน่อยก็เริ่มแล้วนี่เนาะ แล้วเขาว่าตัดลิใบมันบ่เขาว่าลิใบมันมันจะเกิดแตกขึ้นดีว่าซั่นเออฮะ จักหน่อยก็เกิด ตอนนี้ก็เก็บแล้วแล้วเนาะออกนี่เนาะ ดอกออกมา มีสวนผักหวาน บ่ได้ใส่ขากล้องอย่าไล่ตาเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เอาขากล้องมานำมื้อนี้แวะมา หาหมอก็เลยแวะผ่านมาก็เลยแวะมา ถ่ายสวน เพิ่นดอกเห็นบักตั๊กแตนเพิ่นก็เลยแวะถ่าย ยายพาชมสวน พาชมสวน
ผักหวานนี่ก็รุ่นเดียวกันนะครับ ทุกอย่างแต่มันหัน
จ้ะ
มันเกิดพร้อมกัน มันใหญ่บ่พร้อมกัน
เห็นสวนเพิ่นดูอยู่ ว่ามาชมสวน ก็มีสวนกล้วยเนาะ โอ้ หลักๆ ก็กล้วยกับอันนี้ กล้วยกับผักหวาน ช่วงนี้กล้วยมันยังถูกอยู่ดอกจักหน่อยเนาะ กล้วยแพงเนาะ
สว่างบ่มีผู้ซื้อกล้วยบ่คะ
มีอยู่เด้ เขารับซื้ออยู่
เขาซื้อไปเฮ็ดหยัง
เขาจักว่าเขาไปหยัง ข้อยบ่ได้ถาม ข้อยก็ตัดไปขายนำเขาอยู่มื้อนั้น เขาก็ซื้อเป็นหวี เขาก็นับตามหวี หวีน้อยหวีใหญ่ เขาก็นับไปตามหวีเฮาล่ะ
หวีเท่าไหร่
คันใหญ่ก็ 10 บาท คันน้อยลงมาก็หวีละ 8 บาทว่าซั่น 7 บาท 8 บาทว่าซั่น ตามหวี น้อยลงมาอีหลีก็ 5 บาท
ใบมันอึมครึมเลย
เออ
เกลือตั๊กแตน
เออ ตั๊กแตนแล้วคักโลดแล้วนี่
อยู่แคมคลองกับแม่นของ
จ้ะ อันที่ขายก็เอาไปพุ่น มาน้อยขะยุงพุ่นเด้ เขารับซื้อ จ้ะ
พอดอกบ้านเฮาก็มี
นี่บ่ อินทผลัมปลูกไว้
จ้ะ
ใกล้สิใหญ่แล้ว ปลูกได้จักปี
ก่อนหมู่เลย ก่อนหมู่ที่เฮ็ดสวนนี่
เออ จักปีแล้วเนี่ย
ออกมานา 3 ปี 4 ปีแล้ว
3 ปี 4 ปีนี่
ต้นไม้หาก็ 2 ปีกว่า
ใหญ่แล้ว 2 ปีกว่าใหญ่แล้วเนาะ
จ้ะ
อินทผลัม มันจักปีมันเป็นหมากหึ
มันเป็นแล้วปี
บ่ นี่
จ้ะ
เอาตัดแล้วติ
ตัดแล้ว
เอาคือเป็นหมากไวแท้
หมดแล้ว
เอาเป็นหมากแล้วได้ขายแล้ว
บ่ได้ขายเฮากินมันยังบ่ดก
บ่
มันยังบ่หลาย
อ๋อ มึงเนี่ยพี่น้องเอ้ย ซ้ำนี่ก็เป็นหมากได้ขายแล้ว งามอยู่เด้เนาะ ถือว่างามอยู่เด้นี่ ตอนนี้ก็งามแล้ว
ดูแลบ่ทั่วถึง
ตอนนี้ก็งามอยู่
เฮามีหลายเวียก ผักเกี่ยว
นี่ก็หนองปลา นี่ก็หนองปลา หนองปลา มีปลาหยังล่ะแม่นี่
ปลานิล ปลาปาก
อันนี้ปลาปาก
ปลากด
เฮาเฝ้าอยู่กับนี่ก็ไคอยู่ดอก มันสิบ่มีคนมาลัก
ก็มาคือกัน
หึ ยังเข้ามาอยู่ติ
ม่วน
ห่วย มาสร้างว่าแท้
มันอยู่ท้ายสวน
แม่น เฮาก็อยู่ไกลติ ของข่อยอยู่นาบ่ค่อยได้เฝ้า
บ่
ก็มีปลายังหลายอยู่
เขาบ่ลักบ่ซะ
ลักคือกัน ลักซอดเอา เฮาบ่ได้เฝ้าเนาะ
ได้เฮ็ดนาอยู่บ่อยู่เฮือน
เฮ็ด เด้อ มีตั๊กแตน มีสวนกล้วย สวนผักหวานเด้อจ้า สวน มีปลา โอ้ ปลูกแซมๆ มา แซมไปจังซี่ละ เดี๋ยวเพิ่นก็เป็น มันมักธรรมชาติจังซี่ละ นำภูก็บ่งามดอก เพิ่นก็ยังเป็นโป่งฮ้อนยามฤดูเพิ่นเนาะ นี่ล่ะ นำภูนำผามันก็ยังเกิดธรรมชาติ
มันใหญ่ยามนี่
นี่แหละ ยามแล้งนี่แหละ มีน้ำมาหดเพิ่นบ่ล่ะนี่
ก็หดอยู่ อาทิตย์ละสองเทื่อ
สวน สวนแม่หยังน้อจ้ะ
แม่ตึ้ม
แม่ตึ้ม บ้าน
โชคอำนวย
บ้านโชคอำนวยติ อำเภอเมือง อันสกลบ่ นครพนม เป็นนครพนมอยู่เนาะ อ๋อ อำเภอเมืองนครพนมนะจ๊ะเด้อ พี่น้องผู้ใดอยู่แถวใกล้ๆ ก็มาเบิ่งมาชมได้เด้อ ผักหวานเพิ่นก็มี ตั๊กแตนเพิ่นก็มี แตนก็มีขาย ขายไข่นำบ่แม่
ขายไข่นำอยู่
ขายไข่นำอยู่แล้วว่า ให้อยู่ใกล้ก็นครพนมโชคอำนวยเด้อจ้า อยู่ใกล้ก็แวะมาเบิ่งมาชมได้ เดี๋ยวสิพาโค้งขึ้นไปหาตั๊กแตนเพิ่นละบาดนี้ มาแวะมาชมได้เด้อจ้า อุ้ย ต้นยาง ยางนาหลายตัวนี้ ก็ได้มาปลูก ข้อยกำลังสิงามคือกัน
เฮ็ดข้าวเจ้าสองไฮ่ ข้าวเหนียวสี่ไฮ่
ไปพุ่น บริเวณ โอ้ย สาบ่มีแนวอ้อมเนาะ บ่มีฮั้ว เมื่อวานแล้วเขาก็จะเข้ามาลอยอยู่แล้วนี่ ปลูกต้นไม้ ก็ถือว่ามันยังขึ้นงามอยู่เด้ ขนาดดินขี้หินเนาะ ก็ยังว่าเพิ่นขึ้นโอเคอยู่ ผักหวานเนาะก็ปลูกอ้อมไว้ แต่พี่น้องเด้อ พุ่น โอ้ รถเกี่ยวข้าวอยู่ทางพุ่น ข้าวกำลังเหลืองอุ้ยหุยเด้อพุ่นน่ะ
สี่ไฮ่นี่แหละ
ตอนนี้ข้าวกำลังเหลืองงาม ปลูกข้าวสี่ไฮ่ก็พอได้กิน นี่ก็เฮ็ดสวนไว้
หว่านบ่ได้ดำ
หว่านเอาเลย
หว่านแล้วก็สองระบบ ระบบหว่าน แล้วก็ฮอดมื้อเกี่ยวก็ลงไปเกี่ยว
หว่านแล้วเกี่ยวเอาเลยติ
บ่เคยได้ใส่ปุ๋ย บ่เคยหยัง
บ่ได้เอารถบ่
บ่
อ๋อ เกี่ยวเอา
เกี่ยวตาม
อ๋อ เกี่ยวเอา แฮงบ่ดำ หว่านเอา
เฮาบ่มีเวลาดำแล้ว ยากหน่อย
ก็ยังงามอยู่ แล้วก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
บ่ได้ใส่
เอ้า เลย มันก็งามอยู่เด้ล่ะ
หว่าน หว่านถิ่มแล้วก็ให้เขาไถกลบแล้วก็จบ
โอ้ย
บ่ได้ปั่น
มันดีแล้วนะ เออ ปุ๋ยก็บ่ได้ใส่ บางคนว่า
บ่ได้ใส่
บางคนว่าบ่ใส่ปุ๋ยข้าวบ่เป็นหมากบ่ได้พะนะ โอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย จะบ่ต้องอันนั้นดอก ผลของเพิ่นก็งาม บ่ มันก็ได้คือเก่า
มีเงินก็เลย
แม่น นั่นน่ะมันก็ได้แล้วพุ่น
เงินซื้อปุ๋ย
หมากตรง แล้วค่อยๆ ว่านาดง บ้า ข้อยว่าตะกี้มันยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยก็ยังงาม บ้า บ่ได้ข้าวได้แม่นบ่ ข้อยอยากลองเบิ่งอยู่ ข้อยว่า ขนาดปีกายนี่ไฮ่ใดข้อยบ่ใส่ปุ๋ยมันก็ยังงาม ข้อยว่า นี่ สมัยแต่ก่อนตะกี้ก็บ่เห็นแต่ข้อยได้ใส่ปุ๋ย ข้อยว่า ก็ยังงาม อันนี้เป็นหนองหยัง เป็นหนองปล่อยไว้
อันเห็นหญ้ามันหลายก็เลยบ่
เพิ่นเฮ็ดโครงไว้อีนั่น อันนี้ไว้เฮ็ด
เพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดอัน
ศาลาติ
ศาลาในน้ำ
เออ ยังบ่ทันได้เฮ็ด จ้ะ ตั้งโครงไว้
โอ้ย โครงสร้างซื่อ
ๆ น้ำเลิกปานใดเลย
3 เมตรแล้ว
3 เมตร เลี้ยงปลาใหญ่เนาะ ปลาใหญ่มักอยู่น้ำเลิก
ดูแลบ่ทั่วถึง มันหลายเวียก
แม่น หลายเวียกก็บ่ได้ทั่วถึง บ่อหยังเนาะ ปุ๋ย
ทีแรกมันเป็นพื้นฮาบบัดนี้ให้รถเขามาถิ่มดิน สองสั้นผมได้รถเลี้ยงรถเลี้ยงรถนี่สั้นแรกเขาบ่มีหม่องถิ่มดิน
อืม
สั้นที่สอง
โอ้ย ที่นาเฮานี่ล่ะติ
จ้ะ
ให้เขามาถิ่มใส่บ่ คือแต่จั่งใด
ถิ่มใส่ เขามาถิ่มใส่ โอ้ ให้เขาเขี่ยให้
อ๋อ ก็ได้เอาเฮ็ดสวนบัดนี้
จ้ะ
แต่กี้ก็เป็นไฮ่นานี่ล่ะติ
ที่จริงก็เป็นไฮ่นา
เอามาถิ่มไว้ก็พอดีละเฮ็ดสวน ต้นกล้วย
จักหน่อยก็ได้หดหัว
บ่ทันได้มีเครือหลายเนาะ บ่ทันได้ออกเครือ บ่ได้ถอกอีก ต้นเพิ่นสูงเนาะ
จ้ะ
กล้วยอีหยังคือสูง
กล้วยพันธุ์
ฮะ พุ่น
กล้วยน้ำว้าแต่
เออ เป็น
เพิ่นสั่งซื้อหน่อมา
เออ แต่ว่าแฮ่งงามแต่ว่าหน่วยงามแม่นบ่
บาท
หน่วยเรียวงาม สมต้นเพิ่นล่ะ
มันขึ้นโคน เฮาบ่ได้ขุดปลูกใหม่
จักหน่อยผักหวานก็เกิดแล้วนี่ ผักขาก็มี นี่ต้นงามๆ ขึ้นปงยอดดีขนาดเลยนี่
เฮาบ่มีเวลา
ต้นสักก็ใหญ่แล้วนี่
หลายเวียก
โอ้ เพาะพันธุ์ต้นมันขายนำต้นยางพี่ เพาะส่งนำ เฝ้าสวน โอ้ย ผักอีเลิศก็งามตัวพี่ งามงามงาม ผักอีเลิศก็งาม <coughs> อันนี้เป็นโรงครัวบ่
ตอนนั้นแรกๆ เขาอยู่นี่
อ๋อ
เลยย้ายไปอยู่หั่น
อันนี้ก็เลยย้ายไปพุ้น เป็นโรงครัว โรงพัก โรงเรียน
อันนี้ 5
ใส่ตัวน้อยมันน่ะ
5 ขีด
นี่
คอกนี่
เออ โอ้
ได้ส่ำนี่แหละ
นี่ 5 ขีด โอ้ มันกว้างเด้นี่ จักเมตรนี่
3 เมตร
รุ่น มันก็แห่งสิสมแล้ว 5 ขีด มันกว้าง มันแต่คอกกว้างๆ เลย อ๋อ ตาน้อยนี่เพิ่นก็กินอยู่บ่ใบตอง
กินหมด
บ่ ข้อยละว่าตาน้อยมันกินบ่ได้ ข้อยละบ่ให้มัน
กินได้
ข้อยละว่าใบอ่อนๆ เพิ่นว่า
กินได้
เอาแต่ใบตองเลยติ บ่ได้เอาหญ้าบ่
เอาหญ้า แต่มื้อนี้ไปเอาใบตองบ่ทัน หลายเวียกค่าเกี่ยว
อุ้ย มีรุ่น ซุมนี้มีแต่รุ่นน้อยหมดตัวนี้
เออ ซื้อออเดอร์เขา ตั๊กแตนออเดอร์
ซุมนี้ติ ยังซื้อสั่งมาอีกติ พันธุ์เดียวกันบ่
บ่ได้สั่งมา พอแล้ว เฮาสิเอาไข่มันให้
โอ้ นี่กำลังใหญ่
มันหลายรุ่นเห็นบ่
อันนี้ใหญ่ปานใดบัดนี้เขาซื้อมาเอา
มันไข่
ไข่
ไข่ก็ขายไข่คืนให้เขา บัดแล้วก็เฮาสิเพาะเอาลูกมัน เอาอันนั้นมัน บัดนี้รอบหน้าเขาก็รับซื้อโตมัน
อ๋อ
เขาสิส่งจักโลจักโลหยังก็คุยกัน
โอ้ ก็ดีเด้อ ดีตัวละ
จ้ะ
เขารับซื้อ
แต่มันสิได้บ่ได้แล้ว เขาก็เลี้ยงไปดีกว่า เขาอยู่ซื่อ
ๆ ได้ มันในเรามันก็ต้องออกละไข่
อาศัยว่าส่งออเดอร์เขาหั่นแหละ เฮาบ่มีหม่องซื้อ เฮาบ่มีหม่องขาย
ก็ได้ส่งให้เขา โอ้ หม่องนั่งชมวิวเย็นก็เป็นตาเย็นเย็นพุ้นนะ เออ นอนพัก หม่องเปก็นอนเปเด้อพุ้นนะแม่ เฮ็ดดีแท้ มักบ่เปก็ขึ้นศาลาน้อยนี่ พักผ่อนกลางเว็น โอ้ หญ้าให้เป็นถังเลย <laughs> ดีเด้อล่ะเนาะ มาเอาไปปลูก เอาตั้งไว้เลย เออ ตั้งไว้มันกินซะก่อน เออ หญ้าตั้งไว้เด้อพี่น้องเอ้ย บ่มีเวลาก็ตั้งไว้จั่งซี้ละ เดี๋ยวมันก็กิน นี่กำลังเพาะใหม่ตินี่
มันหมดแล้ว
อ๋อ ออกหมดแล้ว โอ้ย อย่างคักเลยเนาะ จ้า จ้า คลิปนี้ก็มีเท่านี้เด้อจ้า เปิดฟังเพลงพร้อมพุ้น <laughs> นี่ก็มีเท่านี้เด้อจ้า พาชมสวนชมทุ่งตั๊กแตนก็เสร็จแล้ว สวัสดีเด้อจ้า สวัสดีจ้า